นี่เพิ่งผ่านไปเคยยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยฉันเหนื่อยมากเตรียมกดแล้ว ฉันทำใจไม่ได้แล้วฉันเล่นแล้วมันเหนื่อยมากเลย ใครก็ได้มานั่งเป็นเพื่อนฉันที ไม่มีใครอ่านเลย member 43 คน จี้ไลฟ์อยู่เปล่าจี้กลับมาแล้วเหรอปรากฏโทรไปจี้ไลฟ์ตัด จะได้เล่นไหมวันเนี้ย ลาก่อยจีจี้ไม่รับสาย จีจี้ไลฟ์อยู่ใครก็ได้ไปคอมเมนต์บอกจีจี้ให้ลงมาเป็นเพื่อนหน่อย
พี่เต้นโทรหาลูก ฮะ ฮะ ไม่ใช่หนู ฮะ โทรไลน์เหรอ เดี๋ยววิ่งไปออยแพดกัน
เห็นไหม
จริงเหรอ
มาไลฟ์แบบไลฟ์สองต่อได้ปะ
เกิดอะไรขึ้น อุ้ย อะไรอ่ะ
แล้วพอหนูมาพิมพ์จี้ก็ไม่อยู่ที่หน้าจอ โหลโหลไม่เห็นเม้นพี่เหรอจี้
ทำไมพี่เต้นออกแชทเร็วจังอะ พี่เต้นส่งมาตอน37หนูส่งไปตอน38นะทำไมอะเขาปาโทรศัพท์เข้าป่าได้เลย
ฉันไม่ได้มาโทรศัพท์ป่าฉันเม้นเธอในไลฟ์เนี่ย
พี่เต้นว่าไง
ฉันต้องคุยในไหน
จีอยู่หอปะอยู่หนูอยู่หอ พี่จะเอาอะไร
ฉันแล้วพอฉันกลับมาคุยในไลน์จี้ก็ไปอ่านในไลฟ์เนี่ย ทำไมชีวิตฉันต้องมาถึงจุดนี้แล้ววะ
อุ้ย พี่เต้นบอกว่าลงมาแล้วข้างล่างไหม พี่เล่นเกมผีพี่เหนื่อยมาก ผีไหน ผีไหนก็อ่าน ทุกคน ลงมาไลฟ์ข้างล่างแหละหนูไม่เหงาแหละ แล้วจะไปยังไงอะไปแบบนี้เลยเหรอ ไปก่อนเนาะ ปิดไฟก่อนเปลืองไฟ ตัวเอง ไม่เปะซอยได้แอนมันติดซอยได้ ก็เลย รีบมาแล้ว
กรุณาวางนิ้วมือค่ะ
อ้าว รีบหมดแล้ว
กรุณาวางนิ้วมือค่ะ กรุณาวางนิ้วมือค่ะ
ลิปมันใช้ไม่ได้แล้ว หมดเวลาความจริงก็รู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าแบบเผื่อฟุก
ผมอ่ะ ผมอ่ะ ผมอ่ะ
ครบตัวมีมารยาท
ฮัลโหล เย
เฮ้ยพี่ทำอะไรหรอ
้ พี่เล่นเกมผีแล้วพี่เหนื่อยมาก
พี่ทำไมพี่เหนื่อยอ่ะ
เพราะว่ามันลุ้นเกินไปเย้เรามีเพื่อนทุกคน วิ่งลงบันไดมาเหรอ
ได้ หนูได้วิ่งนะหนูไม่ได้วิ่งนะหนูเดินมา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 หนูไม่ได้วิ่งนะหนูเดินมา
ที่นี่จะปิดแล้วตึ๊ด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  มีอะไรมาก Stock to remove โอ้ โอ้โอ้โอ้มีเสียงมีเสียง หนูหรือเปล่า Control ยากใช่ไหม อู้ Flashback นิมิตมา มีดอะไรวะใครเนี่ย ใครนี่ Flashback ไม่ช่วยอะไรเลยนิมิต เห็นนะ มาโย
พี่เต้นรู้จักเพลงนี้ปะ
ยังไง
ผมอ่ะ อะไรแบบซอยแดแอมเป็นซอยแด
ฮะ ภาษาอะไร
เอ้าไม่เคยฟังอ่ะ
ถ้าพี่ว่าถ้าได้ยินเพลงพี่น่าจะรู้แต่ว่า <laughs> จีจีร้องพี่ไม่รู้
พี่เต้นว่าหนูถ่ายทอดไม่ดีอ่ะ
มีใครไหมเธอจะอยากให้มีใครในนี้จริงๆเหรอ What the วิ่งโดดเงียบมากไม่มีเสียงเลย
เว้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวอะไรมาไอตัวนั้นแน่เลย What the fuck มัน
ช่างมาเถอะเป็นไง โอ้โห
เฮ้ยแล้วมัน
มันเป่า
เบาลง
เนี่ยมันเป่าคอนแทคเลนส์ไปเลย
เบาไปเบาลงก่อน
กระเป๋าหนูอยู่ไหนอ่ะ
มายูไม่ได้ไลฟ์อยู่เหรอ เอ้ยเอ้ยใครทำป่องตก
คอนแทคเลนส์
โอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อะไรพี่หนูดูอยู่
ดูจอแทนพี่ไปเลยไหม
ไม่มีผี
โอ้ย
มันไม่มีผีนะ
โอ้ยโถเอ้ย
เออ
ไม่อะ มันใช้อะไรได้เนี่ยคุณพ่อเนี่ย เฮ้ยจี้ไม่ได้จี้ต้องเรียนแบบลิซ่านะต้องฉีดสเปรย์หน้ามานะ เราจะปล่อยให้ผมพัดไปกับตามลมไม่ได้
ไม่พี่มันธรรมชาติไง
สวยแหละสวย
นะพี่พูดจริงเหรอ
เอ้าไม่จริงก็ได้
ผมอ่ะ กะละเลงต่องแตงพ่อพรศักดิ์ส่องแสงผมอ่ะ ไทยหน้าบน200,000ได้ดอกเบี้ยเป็นของแถมผมอ่ะ วันแหอยู่กลางแดดวันจังได้กระบอแตกผมอ่ะ เมื่อบ้าน